ที่บทที่ 3 ส่วนที่ 2 ต่อนะคะ เรื่องของวิวัฒนาการโครงสร้างพื้นฐานด้านไอทีทั้ง 5 ยุค โครงสร้างพื้นฐานทางด้านไอทีสำหรับองค์กรที่ใช้กันอยู่ในทุกวันนี้ ได้เจริญเติบโตยาวนานกว่า 50 ปีมาแล้ว ตามวิวัฒนาการของแพลตฟอร์มทางคอมพิวเตอร์ วิวัฒนาการดังกล่าวประกอบด้วย 5 ยุคด้วยกัน แต่ละยุคจะมีความแตกต่างกันในเรื่องของพลังการ ประมวลผล และส่วนประกอบโครงสร้างหลัก โดยวิวัฒนาการทั้ง 5 ยุคประกอบไปด้วย เมนเฟรมและมินิคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์แบบ PC เครือข่าย Client Server การประมวลผลระดับองค์กร และการประมวลผลแบบคลาวด์และอุปกรณ์มือถือ อย่างไรก็ตามเทคโนโลยีที่ปรากฏอยู่ในยุคปัจจุบันนี้มิได้หมายถึงจุดสิ้นสุดของเทคโนโลยีดังกล่าว แต่อาจถูกนำมาใช้ในยุคอื่น ๆ ตามความสมควรแก่เวลาเพื่อจุดประสงค์อื่น ๆ ดังตัวอย่าง เช่น บางบริษัทยังคงใช้เครื่องเมนเฟรมแบบดั้งเดิมอยู่ หรือใช้เมนเฟรมคอมพิวเตอร์แบบเป็นเซิร์ฟเวอร์เพื่อสนับสนุนเว็บไซต์ขนาดใหญ่ รวมถึงการใช้แอปพลิเคชันระดับองค์กร เรามาดู ยุคแรกนะคะ ยุคของเมนเฟรมมินิคอมพิวเตอร์ตั้งแต่ค.ศ. 1959 ถึงปัจจุบัน เริ่มจากเครื่อง IBM 1401 และ 7090 ที่ทางบริษัท IBM เป็นผู้ผลิต และได้นำทรานซิสเตอร์มาใช้ ซึ่งนับเป็นจุดเริ่มต้นของการนำคอมพิวเตอร์ระดับเมนเฟรมมาใช้ในเชิงพาณิชย์ที่แพร่หลายมากขึ้น ต่อมาในปี ค.ศ. 1965 ทาง IBM ได้พัฒนาเมนเฟรมคอมพิวเตอร์ 360 ซึ่งเป็นรุ่นสมบูรณ์แบบมีพลังการประมวลผลสูง ได้นำระบบปฏิบัติการมาใช้เพื่อสนับสนุนงานด้าน Time Sharing Multitasking และหน่วยความจำเสมือน Virtual Memory และบริษัท IBM ก็ได้กลายเป็นเจ้าของตลาดเครื่องระดับเมนเฟรมนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา โดยคอมพิวเตอร์ระดับเมนเฟรมมีประสิทธิภาพเพียงพอต่อการสนับสนุนเชื่อมต่อเทอร์มินอลจำนวนนับพันเครื่อง ซึ่งเครื่องทั้งหมดจะถูกเชื่อมโยงไปยังศูนย์กลางคือเครื่องเมนเฟรม โดยใช้โปรโตคอลเป็นกฎเกณฑ์ในการสื่อสารบนสายส่งข้อมูล ยุคของเครื่องเมนเฟรมถือเป็นช่วงเวลาของการใช้งานระบบประมวลผลแบบรวมศูนย์ Centralized Computing ที่อยู่ภายใต้การควบคุมของโปรแกรมเมอร์ระดับมืออาชีพ และผู้ควบคุมระบบ ปกติจะทำงานอยู่ในห้องศูนย์ข้อมูล และด้วยองค์ประกอบโดยส่วนใหญ่ภายใต้โครงสร้างพื้นฐานดังกล่าว ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ก็ตาม ล้วนจะมาจากผู้ผลิตเพียงรายเดียว รูปแบบการใช้คอมพิวเตอร์เริ่มมีการเปลี่ยนแปลง ภายหลังการมาของมินิคอมพิวเตอร์ที่ผลิตโดยบริษัท Digital Equipment Corporation หรือ DEC เมื่อปี ค.ศ. 1965 โดยมินิคอมพิวเตอร์ DEC รุ่น PDP-11 และ VAX ได้ชูจุดเด่นในเรื่องของพลังการประมวลผล และมีราคาถูกกว่าเครื่องเมนเฟรมของ IBM เป็นอย่างมาก มีหลักการประมวลผลแบบใหม่คือระบบประมวลผลแบบกระจาย Decentralized Computing และยังสามารถปรับแต่งให้เหมาะสมเพื่อตอบสนองความต้องการด้านการใช้งานตามแต่ละแผนกหรือตามหน่วยธุรกิจ ซึ่งเป็นอะไรที่มากกว่าการประมวลผลแบบ Time Sharing บนเครื่องเมนเฟรมเครื่องเดียวที่มีขนาดใหญ่โต อย่างไรก็ตามปัจจุบันคำว่ามินิคอมพิวเตอร์ไม่นิยมเรียกขานกันแล้ว แต่เปลี่ยนมาใช้คำว่าคอมพิวเตอร์ระดับกลาง Mid-Range Computer หรือคอมพิวเตอร์ระดับเซิร์ฟเวอร์ที่จัดเป็นส่วนหนึ่งของระบบเครือข่าย ต่อมาก็คือในยุคคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลปี ค.ศ. 1981 ถึงปัจจุบัน การปรากฏตัวของเครื่อง IBM PC ในปี ค.ศ. 1981 ได้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของยุค PC เป็นต้นมา คอมพิวเตอร์ได้กลายเป็นอุปกรณ์ขนาดเล็กที่สามารถวางตั้งโต๊ะเพื่อใช้งานหรือไว้ใช้งานอื่นได้ตามวัตถุประสงค์ โดยในช่วงแรกมีการนำระบบปฏิบัติการ DOS มาใช้ ซึ่งการโต้ตอบใช้งานจะเป็นแบบข้อความ ต่อมาทาง Microsoft ได้พัฒนาระบบปฏิบัติการ Windows ที่โต้ตอบแบบกราฟิก GUI จึงได้รับความนิยมจนถึงปัจจุบัน การแพร่หลายของเครื่อง PC ก่อให้เกิดการใช้งานอย่างท่วมท้นของเครื่อง PC แบบตั้งโต๊ะ พร้อมกับชุดซอฟต์แวร์สำนักงาน เช่น โปรแกรม Microsoft Office ซึ่งภายในชุดประกอบไปด้วยโปรแกรมประมวลผลคำ โปรแกรมตารางทำการ โปรแกรมนำเสนอ และโปรแกรมจัดการข้อมูลขนาดเล็ก ที่ได้สร้างคุณค่ามากมายให้แก่ผู้ใช้ระดับองค์กร และผู้ใช้ตามบ้านในลักษณะการใช้งานแบบคนเดียว Stand-alone PC จนกระทั่งระบบปฏิบัติการ Windows เวอร์ชันใหม่ๆที่สร้างขึ้นนับตั้งแต่ปี ค.ศ. 1990 เป็นต้นมา ได้เพิ่มคุณสมบัติการเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ในรูปแบบของเครือข่ายขนาดเล็ก ต่อมาในยุคปี 1983 ถึงปัจจุบัน เป็นยุคของการเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ในลักษณะของเครือข่าย โดยมีเครื่องศูนย์กลางเซิร์ฟเวอร์ทำหน้าที่บริการทรัพยากรให้แก่เครื่องลูกข่าย Client ที่ร้องขอบริการเข้ามา สำหรับเครื่องเซิร์ฟเวอร์ที่นำมาใช้เป็นศูนย์กลางบริการข้อมูลนั้น อาจเป็นเครื่องระดับใหญ่อย่างเมนเฟรมคอมพิวเตอร์ แต่อย่างไรก็ตามการนำเครื่อง PC Server มาใช้ก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงเช่นกัน เนื่องจากช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายได้มาก ประกอบกับเครื่อง PC Server ได้รับการพัฒนาขึ้นมาก ราคาถูก มีประสิทธิภาพสูง รองรับการประมวลผลแบบหลาย CPU แต่อย่างไรก็ตามสำหรับองค์กรสมัยใหม่ได้หันมาใช้ Blade Server กัน มากขึ้น ซึ่งรายละเอียดก็จะกล่าวในหัวข้อถัดไป เครือข่าย Client Server ในรูปแบบอย่างง่าย ประกอบไปด้วยคอมพิวเตอร์ลูกข่ายที่เชื่อมโยงเข้าด้วยกันกับเครื่องเซิร์ฟเวอร์ โดยจะกระจายงานประมวลผลระหว่างเครื่องเซิร์ฟเวอร์กับ Client ด้วยการแบ่งการประมวลผลระหว่างเครื่องทั้งสองฝั่งไว้อย่างสมดุล ซึ่งเราเรียกเครือข่ายประเภทนี้ว่าสถาปัตยกรรมเครือข่ายแบบ Two Tier เหมาะกับธุรกิจขนาดเล็กทั่วไป แต่ในกรณีขององค์กรขนาดใหญ่ที่มีระบบงานซับซ้อนมากกว่า ก็สามารถขยายระบบ ด้วยการเชื่อมต่อเป็น Multi-Tier หรือที่มักเรียกกันว่าสถาปัตยกรรมเครือข่ายแบบ N-Tier โดยจะเชื่อมต่อเครื่องเซิร์ฟเวอร์ประเภทต่างๆ เพิ่มเติมเข้าไป เช่น เว็บเซิร์ฟเวอร์ แอปพลิเคชันเซิร์ฟเวอร์ และ Database Server ซึ่งเพื่อก็จะได้แบ่งงานให้เซิร์ฟเวอร์แต่ละตัวช่วยกันประมวลผล แทนที่จะผลักภาระทั้งหมดให้กับเซิร์ฟเวอร์เพียงเครื่องเดียวเหมือนกัน ระบบ Two Tier และจากรายละเอียดที่กล่าวมาจะพบว่าสถาปัตยกรรมเครือข่ายแบบ Tier สามารถเพิ่มขยายขีดความสามารถให้กับเครือข่ายได้อย่างง่ายดาย โดยไม่ส่งผลกระทบต่อโครงสร้างเครือข่ายแต่อย่างใด อีกทั้งยังเป็นการลงทุนที่ช่วยลดค่าใช้จ่ายลงได้มาก เมื่อเปรียบเทียบกับการเชื่อมต่อแบบศูนย์ แบบรวมศูนย์บนระบบเมนเฟรม ระบบปฏิบัติการเครือข่าย Novell NetWare เป็นผู้นำเครือข่าย Client Server ตั้งแต่ยุคเริ่มต้น แต่ในปัจจุบัน ค่าย Microsoft ได้ถือครองส่วนแบ่งตลาดนี้เป็นส่วนใหญ่ ด้วยผลิตภัณฑ์ Windows Server รวมไปถึงเครื่อง Client ที่ใช้ระบบปฏิบัติการจากค่าย Windows เช่น Windows 10 Windows 8 Windows 7 ก็สามารถตั้งค่าเพื่อเชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์ได้อย่างง่ายดาย ยุคต่อมาในยุค 1992 ถึงปัจจุบัน ช่วงในปีต้นปีค.ศ. 1990 เป็นต้นมา องค์กรขนาดใหญ่ได้หันมาใช้มาตรฐานเครือข่าย และนำเครื่องมือซอฟต์แวร์ต่างๆ มาบูรณาการเครือข่ายและโปรแกรมประยุกต์ต่างๆ ให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับ แบบ อันหนึ่งอันเดียวกันแบบทั่วทั้งองค์กร ในขณะเดียวกัน เทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตก็ได้รับการพัฒนาจนมีความน่าเชื่อถือในด้านการสื่อสาร จนกระทั่งหลังปี 1995 เป็นต้นมา ธุรกิจเริ่มเอาจริงเอาจังกับการนำระบบสารสนเทศเชื่อมโยงสื่อสารกันกับเครือข่ายแบบทั่วทั้งองค์กร รวมไปถึงการเชื่อมโยงข้ามเครือข่ายผ่านการสื่อสารอินเทอร์เน็ต ที่มีการนำโปรโตคอล TCP/IP มาใช้เป็นมาตรฐานสื่อสารระหว่างเครือข่าย ซึ่ง จะได้กล่าวถึงต่อไป ผลการเชื่อมโยงโครงสร้างพื้นฐานทางด้านไอทีเข้ากับ คอมพิวเตอร์แต่ละชนิด และเชื่อมโยงเครือข่ายขนาดเล็กเข้าสู่เครือข่ายระดับองค์กร ทำให้สารสนเทศสามารถไหลได้อย่างมีอิสระแบบทั่วทั้งองค์กรและระหว่างองค์กรด้วย เทคโนโลยีดังกล่าว ทำให้เราสามารถเชื่อมโยงคอมพิวเตอร์ที่มีความแตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นเมนเฟรม เซิร์ฟเวอร์ PC และอุปกรณ์มือถือทั่ว ทั้งหลายเข้ากับโครงสร้างพื้นฐานแบบสาธารณะได้ เช่น ระบบโทรศัพท์ อินเทอร์เน็ต และการบริการเครือข่ายสาธารณะ โครงสร้างพื้นฐานแบบทั่วทั้งองค์กรจำเป็นต้องใช้เซิร์ฟเวอร์เพื่อเชื่อมโยงโปรแกรมประยุกต์ต่างๆ เพื่อเปิดให้ข้อมูลไหลไปยังส่วนธุรกิจต่างๆ ได้อย่างอิสระ ซึ่งเป็นที่มาของแอปพลิเคชันระดับองค์กร ซึ่งเราจะเรียนรู้ต่อไป ในยุคสุดท้ายคือเป็นยุค 2000 ถึงปัจจุบัน เทคโนโลยี คลาวด์และโมบายคอมพิวเตอร์ ด้วยอัตราแบนด์วิดท์ที่เติบโตอย่างต่อเนื่องบนเครือข่ายอินเทอร์เน็ต จึงมีส่วนช่วยในการผลักดันให้สถาปัตยกรรม Client Server สูงขึ้นอีกระดับ จนเป็นที่มาของเทคโนโลยี Cloud Computing Cloud Computing หรือการประมวลผลแบบกลุ่มเมฆ เป็นการนำคอมพิวเตอร์คลัสเตอร์ คลัสเตอร์ก็หมายถึงกลุ่มของทรัพยากรคอมพิวเตอร์ที่รวมตัวกันเป็นกระจุกหนาแน่น ภายในอาณาเขตที่จำกัด โดยการเชื่อมโยงเพื่อใช้ทรัพยากรร่วมกันในการทำงาน จะทำงานอยู่ในอาณาเขตเดียวกัน ขนาดใหญ่มาบริการให้กับโฮสต์เพื่อรันโปรแกรมหรือแอปพลิเคชันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตามความต้องการที่ผู้ใช้ระบุความสำคัญก็คือ การประมวลผลของ Cloud Computing จะอิงกับความต้องการของผู้ใช้เป็นหลัก เป็นเทคโนโลยีพัฒนาอยู่บนพื้นฐานของเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ยกตัวอย่างกรณีของบริษัท IBM และ Google ได้จัดหาอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ และบริการต่างๆ ผ่านระบบ Cloud Computing ให้แก่มหาวิทยาลัยหลายแห่งด้วยกัน นักศึกษาแต่ละคณะสามารถใช้บริการ Cloud Computing ด้วยการนำกลุ่มงานขนาดใหญ่เพื่อส่งเข้าไปประมวลผลแบบขนานได้ นอกจากนี้ระบบธุรกิจยุคใหม่ที่หันมาใช้โครงสร้างพื้นฐานบนอินเทอร์เน็ตสำหรับดำเนินธุรกิจดังตัวอย่างเช่น นิคมอุตสาหกรรมในเมืองหูซี่ แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน ที่ลูกค้าส่วนใหญ่เช่าพื้นที่ในเขตอุตสาหกรรมดังกล่าว ล้วนเป็นบริษัทซอฟต์แวร์ขนาดเล็กที่เพิ่งเริ่มกิจการ แต่สามารถ ใช้ระบบโครงสร้างพื้นฐานทางไอทีทั้งหมดภายในนิคมอุตสาหกรรมได้ เพียงแต่นำคอมพิวเตอร์ของบริษัทเสียบเชื่อมต่อเข้ากับระบบไอทีส่วนกลางของนิคมเท่านั้น ก็สามารถใช้งานได้แล้ว ทำให้บริษัทที่อยู่ภายในนิคมอุตสาหกรรมดังกล่าว ไม่จำเป็นต้องลงทุนด้านระบบไอทีมากมาย เหมือนกับอดีต สำหรับนิคมอุตสาหกรรมดังกล่าว ได้ทำงานร่วมกับบริษัท IBM ในการสร้างศูนย์ประมวลผลแบบ Cloud Computing เพื่อรองรับการใช้งานให้กับผู้เช่าพื้นที่ และการให้บริการทางด้านไอทีถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างพื้นฐานในนิคมอุตสาหกรรมแห่งนี้ ในทำนองเดียวกันกับระบบปรับอากาศ ระบบสาธารณูปโภคอย่างไฟฟ้า หรือประปานั่นเอง ในส่วนของบทที่ 3 ก็ขอ จบ ส่วนที่ 2 ไว้แค่นี้